โรงเรียนสตรีทุ่งสง จัดให้มีการเรียนการสอนในรูปแบบห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หรือที่รู้จักกันในนาม เอส เอ็ม ที อี ซึ่งมีเครือข่ายห้องเรียนพิเศษตามแนวทางนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งนี้เพื่อเร่งพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เพื่อสร้างนักวิจัย อีกทั้งยังสนับสนุนกำลังพลด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาและส่งเสริมผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ สอง เพื่อเป็นฐานในการพัฒนากำลังพลด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมการเรียนรู้ตามความสนใจอย่างเต็มที่ตามศักยภาพ สาม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีเจนคติที่ดี และมีความเป็นนักวิจัยอย่างลึกซึ้ง เครือข่ายความร่วมมือ สพฐ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สสวท สถาบันส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สวทช สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สอวน มูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์การศึกษาและพระอุปถัมภ์ นอกจากนี้ยังมีสถาบันอุดมศึกษาและองค์กรอื่น ๆ ที่ให้การสนับสนุนร่วมเป็นเครือข่ายความรู้ รวมไปถึงโครงการ World Class Standard School หรือโรงเรียนมาตรฐานสากล วิสัยทัศน์โครงการ หนึ่ง เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม สอง เพื่อสร้างฐานการเป็นนักวิจัย ปรัชญา ฉลาดคิด ฉลาดทำ เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม พันธกิจโครงการ หนึ่ง สร้างโอกาสพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร สอง ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของผู้เรียน สาม ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น และส่งเสริมทักษะการคิดของผู้เรียน สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนได้แสดงออกตามความสามารถ ความสนใจ และความถนัด ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา หก ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการแสวงหาความรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา เจ็ด ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ แปด พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการดำรงชีวิตที่ดี อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข เก้า ระดมสรรพกำลังหลังทุกภาคส่วนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนจัดการการศึกษา กิจกรรมค่ายและการแข่งขันของเครือข่าย เอส เอ็ม ที อี หนึ่ง ค่ายสามจังหวัด สอง การแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ สาม โอเพ่นเฮ้าส์ กิจกรรมเสริมหลักสูตร โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ หนึ่ง ค่ายเทคนิคปฏิบัติการชีวเคมี สอง ค่ายเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาม ค่ายปฏิบัติการฟิสิกส์ดาราศาสตร์
สี่ ค่ายเพิ่มพูนประสบการณ์ทางคณิตศาสตร์
ห้า กิจกรรมทัศนศึกษาเชิงบูรณาการ
หก ค่าย จี เอส พี
เจ็ด ส่งเสริมภาษาต่างประเทศ
แปด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นอัจฉริยภาพโอลิมปิกเคมี
กิจกรรมสานสัมพันธ์ หนึ่ง กิจกรรมปฐมนิเทศรับน้องใหม่ สอง กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ
Audio preview.
สาม กิจกรรมวันขึ้นปีใหม่
สี่ กิจกรรมสาธารณประโยชน์